One, two, three, come on!
ข่าวชัวร์พรกเงินกู้หนึ่งล้านล้านเรื่องจริงที่พวกเราคนไทยต้องรู้ไว้โดยคุณแพทริเซียมงคลวนิชผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะหรือว่าสบน.กระทรวงการคลังได้เปิดเผยเรื่องจริงทาง Facebook นะครับเกี่ยวกับพรกเงินกู้หนึ่งล้านล้านนะครับเป็นหัวข้อหลักๆตามนี้ รัฐบาลกู้ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านจริงเหรอ คำตอบคือไม่จริงพรกที่รัฐบาลออกมามีอยู่สามฉบับแบ่งเป็นพรกเงินกู้หนึ่งล้านล้านพรกซอฟท์โลนก็คือสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำห้าแสนล้านและพรก บี เอส เอฟ ซึ่งก็คือกองทุนเพื่อรักษาสภาพคล่องของการระดมทุนในตลาดตราสารหนี้นะครับเพื่อดูแลในเรื่องของผลกระทบจากปัญหาโควิด สิบเก้า ซึ่งแม้ว่าถ้าบวกกันจะมีมูลค่ารวม หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านจริงนะครับแต่มีเพียงพรกฉบับที่หนึ่งเท่านั้นนะครับที่จะใช้เงินกู้ก็คือ หนึ่งล้านล้านส่วนอีก เก้าแสนล้านเป็นการใช้สภาพคล่องของธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ใช่การกู้เงินนะครับ รัฐบาลจะกู้เงินจากที่ไหน คำตอบคือรัฐบาลมีเครื่องมือในการกู้เงินทั้งเครื่องมือระยะยาวเช่นการขายพันธบัตรตั้งแต่อายุ ห้าถึงห้าสิบ ปีให้นักลงทุนสถาบันการขายพันธบัตรออมทรัพย์ให้ประชาชนการกู้จากองค์การระหว่างประเทศหรือสถาบันการเงินระหว่างประเทศและเครื่องมือระยะสั้นเช่นการออกตั๋วเงินคลังการกู้เงินผ่านสถาบันการเงินในรูป พี เอ็น นะครับซึ่งภายใต้พรกกู้เงินหนึ่งล้านล้านก็จะกระจายการกู้เงินไม่ใช่กระจุกตัวอยู่ในเครื่องมือใดเครื่องมือหนึ่งเป็นการเฉพาะ รัฐบาลกู้เงินมาหนึ่งล้านล้านแล้วหรือยังคำตอบคือยังรัฐบาลจะทยอยกู้เงินตามความจำเป็นใช้เงินซึ่งในขณะนี้มีเพียงสองโครงการเท่านั้นที่ได้รับอนุมัติให้ใช้เงินกู้คือการเยียวยาประชาชนและเกษตรกร ซึ่งณวันที่ สิบหก พฤษภาคมได้ทำการกู้เงินไปแล้ว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทผ่านตั๋วสัญญาใช้เงินและพันธบัตรออมทรัพย์เครื่องมืออื่นจะทยอยตามมา จำเป็นต้องกู้ทั้งหนึ่งล้านล้านไหมคำตอบคืออาจจะไม่จำเป็นทั้งนี้จะต้องกู้เป็นจำนวนเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับความจำเป็นในการใช้เงินถ้าโควิดทำให้เศรษฐกิจฟุบนานงบประมาณปี หกสี่ ใช้ได้ไม่เพียงพอในการดูแลประชาชนและเศรษฐกิจก็อาจจะต้องกู้จนครบจำนวนหนึ่งล้านล้านแต่ถ้าพวกเราช่วยกันแล้วคุมโรคอยู่ ทุกๆอย่างค่อยๆผ่อนคลาย เศรษฐกิจเริ่มหมุน คนกลับมามีรายได้ เงินงบประมาณปี หกสี่ ดูแลได้อย่างเพียงพอ ก็อาจจะไม่ต้องกู้จนครบ หนึ่งล้านล้านก็เป็นได้ เมื่อกู้ครบ หนึ่งล้านล้านแล้ว สภาวะหนี้ของรัฐบาลจะเป็นอย่างไร คำตอบคือจากการประมาณการหากกู้เงินครบ หนึ่งล้านล้านภายใน สามสิบ กันยายน หกสี่ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่จะสามารถกู้ได้ตามพรกฉบับนี้ คาดว่าหนี้สาธารณะของไทยณวันที่ สามสิบ กันยายน หกสี่ จะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งยังอยู่ในกรอบวินัยการเงินการคลังที่ประกาศกำหนด จี ดี พี ไว้ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตาม จี ดี พี ที่ระดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นระดับหนี้พึงมีในสภาวะเศรษฐกิจที่ปกติ แต่ในสภาวะที่ไม่ปกติ หากมีความจำเป็นต้องมีเงินเพื่อดูแลประชาชนและเศรษฐกิจเพื่อให้เดินต่อไปได้ และสามารถกลับสู่สภาวะปกติโดยเร็ว อาจทำให้หนี้สาธารณะระดับเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปบ้าง ก็ไม่ใช่เรื่องที่โลกจะถล่ม ประเทศจะทลาย ซึ่งเมื่อเศรษฐกิจกลับมาเจริญเติบโต สัดส่วนดังกล่าวก็จะกลับมาอยู่ในสภาวะปกติ สมัยวิกฤตต้มยำกุ้งเป็นช่วงที่หนี้สาธารณะสูงที่สุดคือ ห้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเศรษฐกิจดีขึ้น ประกอบกับมีวินัยในเรื่องหนี้ที่ดี ทำให้ในปัจจุบันหนี้สาธารณะอยู่ในระดับเพียง สี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี หนี้ก้อนนี้เมื่อไหร่จะใช้หมด คำตอบคืออายุเฉลี่ยของหนี้สาธารณะในปัจจุบันอยู่ที่ สิบ ปีกว่าๆ โดยหนี้ที่อายุยาวที่สุดคืออายุ ห้าสิบ ปี ทั้งนี้ในการชำระหนี้รัฐบาลได้ตั้งงบประมาณเพื่อชำระหนี้ไว้ในงบประมาณทุกปี ซึ่งจากการศึกษาพบว่าอัตราการชำระหนี้ที่เหมาะสมที่สุดในแต่ละปีควรจัดสรรงบประมาณไม่ต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณเพื่อใช้ในการชำระคืนเงินต้น ดังนั้นการจะตอบว่าประเทศไทยจะชำระหนี้ก้อนนี้หมดเมื่อไหร่ มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย คงไม่สามารถตอบเป็นจำนวนปีที่ชัดเจนได้ อย่างไรก็ดี หากเศรษฐกิจดี ประเทศไทยจัดเก็บรายได้ได้มากขึ้น และได้รับการจัดสรรงบชำระหนี้อย่างเหมาะสม จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยทำให้หนี้ก้อนนี้ใช้หมดได้เร็วครับ